สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับกับรายการหุ้นแสบ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่ SET SET วันนี้ลบไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ด จุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จุดภาพรวมวันนี้มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่น ล้านครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับในระหว่างวันก็อยู่ในโซนเขียวบ้างแดงบ้างแต่ปิดแดงนี่สิก็ถือว่าเทรดไม่ง่ายนะครับแต่ก็พอมีหุ้นที่น่าสนใจหลายตัวนะวันนี้โดยสถาบันนะครับซื้อสุทธิไป หนึ่งพันสองร้อยเก้า ล้านครับก็เป็น สถาบันนี่แหละครับช่วยดันดัชนีเซ็ตอยู่นะครับวันนี้แล้วก็บัญชีหลักทรัพย์วันนี้ซื้อสุทธิไปสามร้อยสี่สิบเจ็ดล้านครับแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศขายออกมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านนักลงทุนในประเทศขายออกมา สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านครับ มาดูกราฟเซ็ตครับกราฟเซ็ตตั้งแต่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดไปนี้ก็ยังหาจุดกลับไม่เจอนะครับวันนี้ก็ได้แท่งแดงมาหนึ่งแท่งแต่เป็นแท่งแดงที่ค่อนข้างเล็กแต่ยังไม่มีจุดกลับตัวใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตยังไม่ได้อยู่ในโซนที่ดีนักนะครับยังไม่ปลอดภัยโดยแนวรับของเซ็ตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีกห้าจุดนะครับโอ้ส่วนแนวต้านมีเยอะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอ้ยังอีกเหนื่อยเหนื่อยเยอะครับสำหรับเซ็ตขาดแรงหนุนจริงๆนะครับในช่วงหลังนี้โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้คือแดงกันห้าแท่งติดๆเลยนะครับเรามาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้นะครับหยิบมาเป็นตัวอย่างการบ้านนะครับตัวแรกนะครับก็ อี เอ นะครับเห็นว่าร้อนแรงเหลือเกินนะครับในวันนี้นะครับ มาปิดอยู่ที่ หกจุดสามห้า ตอนแรกก็ดึงขึ้นไปจน หลายคนคิดว่ามันคงจะซิลลิ่งแต่มันไม่ใช่นะตัวนี้ก็ไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้นนะครับเป็นตัวที่ การ แกว่งตัวของราคาการดึงขึ้นดึงลงอ่ะไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับแนวต้านของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า เส้นนี้เลยครับแล้วก็แนวต้านใหญ่นะครับมีอยู่ที่ราคาประมาณสิบบาทหกสิบตังค์เลยแล้วก็ในระหว่างรายทางมีแนวแนวต้านอีกเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นการขึ้นของตัว อี เอ เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ได้ง่ายเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เทรดนะครับแต่ว่าใครที่เข้าไปเทรดตะลุมบอลนะครับ ถ้ากำไรระยะสั้นอะไรเงี้ยก็พอที่จะทำได้อยู่บ้างแต่ผมผมอาจจะไม่ไม่เทรดในตัวนี้เพราะว่ายังไม่สามารถรับความผันผวนของมันได้ใน ในในตัวของผมเองนะครับก็เลยผ่านไปก่อนแล้วก็แต่มาบอกว่าแนวต้านเขาประมาณ หกจุดเก้าห้า แล้วก็ประมาณ แปดจุดสาม นะครับมีอยู่สองแนวใกล้ๆตรงนี้สำหรับ อี เอ แล้วก็ไม่ควรจะหลุด ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับถ้าหลุดเทรดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัว อี เอ ครับวันนี้ก็ ยังไม่ใช่หุ้นที่เราเข้าไปเทรดนะครับสำหรับตัว อี เอ มาดูตัวถัดไปครับบำรุงราษฎร์ ตัว บี เอส นะครับผมมองว่าก็ยังใช้ได้ทรงไม่เสียนะ นะครับการที่ตัวนี้ มาโค้งๆกองๆอยู่ตรงล่างเนี่ยมันก็จะมีแนวรับของเขาอยู่ที่สองร้อยสี่นี่แหละนะครับสองร้อยสี่มีวันนึงหลุดไปนะครับหลุดไปแต่กลับมาได้ก็กลายเป็นแนวรับใหม่ละกันแต่ก็ แนวรับตรงนี้น่าน่าจะถึงยากนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้านะครับ แนวรับสองร้อยสี่ยังทำได้ที่ดีๆอยู่นะครับมีหลุดไปหน่อยนึงแต่กลับมาได้กลับมาปิดสูงกว่าไม่หลุดสองร้อยสี่วันนี้ตัว บี เอส เนี่ยรอแท่งเทียนโมเมนตัมถ้าเกิดแท่งเทียนโมเมนตัมยืนสูงสูงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็แท่งยาวๆหน่อยเงี้ยใช่อย่างเงี้ยเพื่อสำหรับการลงทุนได้วันนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะลงทุนได้ดั่งเต็มเต็มไม้เต็มมือเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าในห้าแท่งหรือว่ากี่แท่งย้อนหลังล่าสุดเนี่ยยังไม่มีแท่งเทียนโมเมนตัมเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับยังยังไม่ทำท่าจะเกิดแหละแต่ไม่สามารถยืนยืนสีเปลี่ยนอ่าเป็นสีเขียวได้ไงอย่างแท่งๆเนี่ยนะครับเพราะนั้นยังรอครับแต่ถ้ามาเมื่อไหร่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้เลยสำหรับตัว บี เอส ครับแนวรับสองแนวนี้ผมว่าค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แต่ว่าแนวต้านตรงนี้ร้อย สองร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับค่อนข้าง อ่าค่อนข้างสูงเลยนะครับแนวแนวต้านนะครับถ้าเขาดีดขึ้นน่าจะดีดได้ค่อนข้าง กว้างหน่อยนะครับสำหรับตัว บี เอส มาดูตัวถัดไปครับ <coughs> บี บี แอล ครับ อา บี ซี เอส ก่อนแล้วกันครับ บี ซี เอส บี ซี เอส นะครับที่เราทำกันบ้านไปเมื่อวานนะครับเขียววันนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะออกมาแท่งแดงเนี่ยก็ยังยืนอยู่ในทรงอยู่เพราะนั้น คนที่มี บี ซี เอส เนี่ยเมื่อวานวันนี้ก็ถือต่อได้นะครับไม่ได้มีผลเสียอะไรโดยมีแนวต้านอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม ครับส่วน ฐานแนวรับครับก็จะอยู่ที่ราคา สิบห้าจุดเจ็ด นะครับก็มองว่าไปต่อได้ครับคงจะโค้งไปได้อยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในทรงตรงนี้สำหรับตัว บี เอส แต่ว่าจะไปช้าๆนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เขียวทุกแท่งอาจจะมีแดงแซมระหว่างไปนะครับอันนั้นก็อาศัยความอดทนในการถือกับมันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว บี เอส มาดูตัวถัดไปครับ บี บี แอล บี บี แอล น่าจะมีรอบ rebound ระยะสั้นครับแต่ว่าไม่ไกลมากนะครับไม่ต้องต้องคาดหวังว่าจะไกลขนาดไหนนะครับเพราะว่าแนวต้านบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบสองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับอ่าตอนนี้ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า อาจจะต้องออกมาก่อนนะครับหรือหรือเอาแนวนี้ดีกว่านะครับ แนวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดีกว่าผมว่าแนวเนี้ยชัดเจนนะครับไม่ไม่หลุดก็ไม่เสียทรงนะครับผมมองว่าไปต่อได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองสำหรับตัว บี บี แอล ไปสั้นๆได้ครับนะใครที่เข้าวันนี้ไปก็คิดว่าถือต่อลุ้นในวันจันทร์นะครับลุ้นจันทร์น่าจะได้อีกสักบาทสองบาทนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอ โอ ที เอ โอ ที ม้วนลงครับตัวนี้ก็กราฟก็ชัดเจนครับ คือน่าจะโค้งลงมา มาตรงที่บริเวณ ห้าสิบ แปดบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับแถวๆนี้นะครับน่าจะโค้งมาครับตัวนี้ไม่น่าสนใจในช่วงนี้ครับแล้วก็แนวต้านบริเวณ หกสิบสองจุดสองห้า นะครับเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างหนาเลย เอ โอ ที ยังไม่ปลอดภัยครับอย่าเพิ่งรับนะราคา หกสิบ จุดเจ็ดห้า ตรงนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เจ เอ็ม ที ครับ ตระกูล J นะครับตัว เจ เอ็ม ที ก็ดูดีใช้ได้พอใช้ได้ครับแต่ก็ในวันจันทร์ถ้าเขาไปใกล้บริเวณยี่สิบต้นๆนะ ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสาม แถวนี้น่าจะ take profit นะครับผมว่าไม่น่าจะทะลุไปไหนไกลได้ดังนั้นใครที่ถือมาเมื่อวานหรือวันก่อนก็ดีนะตัวนี้วันจันทร์เล็ง take profit นะครับถ้าเขียวนะ ถ้าแดงด้วยถ้าแดงแต่แดงว่าเป็นแดงไปแต่ติดอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันตรงนี้ก็ขายได้ผมว่าเล่นรอบสั้นดีกว่าสำหรับ เจ เอ็ม ที ยังไม่ run ยาว run ไกลเลยนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่เขาไปแตะด้านบนนะครับแล้วจบรอบฐานอยู่ตรงไหนฐานจะลงมาที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้คิดว่าไปต่อได้แต่ไปต่ออีกแท่งเดียวครับ มาดูตัวถัดไปครับ เจ มาร์ท เป็นไงบ้าง เครือเดียวกัน เจ มาร์ท ก็คิดว่าไปต่อได้ อาจจะสองแท่งด้วยนะครับแต่ตัว เจ เอ็ม ที คิดว่าไปได้แท่งเดียวนะครับนะ แนวต้านอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ครับก็ยังเหลืออีกอีกสักบาทหนึ่งครับสองแท่งสามแท่งประมาณเนี้ยนะครับ วันนี้ก็ดูดีนะครับใช้ได้นะครับดูดีใช้ได้เลยอาจจะดูดีกว่าตัว เจ เอ็ม ที ด้วยในรูปในเรื่องของทรงของมันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะตรงนี้ก็ ลุ้นต่อกับวันจันทร์ถ้าวันจันทร์แดงไม่เอานะครับแดงไม่เอาละนะครับแดงแดงแล้วยืนตกเงี้ยไม่เอานะครับ แต่ถ้าเขียวอย่างเงี้ยไปได้ครับอย่างเงี้ยถือต่ออีกสักสองแท่งนะครับแท่งสองแท่งอ่ะแดงไม่เอานะแดงงี้ไม่เอานะครับแต่แท่งเงี้ยแล้วก็ใครเข้าวันนี้ไปผมว่าก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะ สำหรับเมื่อวานด้วยวันนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวตัว เจ มาร์ท เป็นรอบ rebound ระยะสั้นครับคงไม่ได้ไปไหนไกลคงไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี วาย ดี โอ จี๊ดจริงวันนี้ครับ จี๊ดพอกับ อี เอ เลยนะนะครับ ตัว บี วาย ดี มันจะมีจะจี๊ดโมโนอะไรเงี้ยนะตัวหนึ่งนะอ่าเรียงตัวดีขึ้นแต่ผมแต่ว่ามันไม่ใช่อ่า ทรงทรงทรงเทรดของเราแค่นั้นเองเราเลยไม่หยิบมานะครับ อ่ะนี่นี่ก็ ถือว่ากลับมาเป็นหุ้นเต็มบาทได้ละมาจากราคาแถวแปดสิบกว่าสตางค์ใช่ไหมของวันนี้นะครับแต่ถ้าจากฐานเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นะก็มองว่าไปต่อได้ครับมองว่าไปต่อได้แล้วก็ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับก็ลองดูครับแต่ภายใต้ที่ไปตรงเนี้ย ต้องไม่มีแท่งแดงสวนมาต่ำอย่างเงี้ยถ้าไปต่ำอย่างนี้คือจบเลยครับไอ้รอบนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านไปเลยนะครับแต่ถ้ามันเขียวเงี้ยรันไปได้นะครับลองดูครับวันจันทร์ต่อสำหรับตัว บี วาย ดี วันนี้มาค่อนข้างแรงแล้วก็หลุด โอ้หลุดลึกนะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เลยเลยนะครับก็คือเส้นนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่น่าไม่น่าจะมีใครรอให้หลุดถึง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วคัดอะผมว่า อ่าเอาแค่แดงๆมาแดงๆยาวๆอย่างไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยก็ทันนี้ก็ไส้แตกแล้วนะครับแบบนี้นะครับเออแท่งแบบนี้ไม่ดีเลยเพราะนั้นรอรอสังเกตแท่งแล้วกัน แต่ก็ไม่ใช่หุ้นที่อยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้นะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเราก็เลยไม่เทรดในวันนี้แต่ทรงกราฟมันเป็นทรงคล้ายๆของเรานะครับน่าจะเป็นทรงแบบแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับคล้ายๆกันจังหวะคล้ายๆกันนะครับแต่แต่ก็ อาจจะไม่ได้อยู่ความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหุ้นในลักษณะของเศษสตางค์ด้วยมันขึ้น ช่องหนึ่งลงช่องสองช่องมันถือว่าหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงมันได้แล้วกันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ Master ตัว Master ฟอร์มผมว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้นะสองแท่งนี้ก็ใช้ได้แม้ว่าจะเป็นแท่งไม่ยาวมากนะแต่ก็น่าจะเป็นการ rebound รอบสั้น นะครับรอบสั้น rebound ไปแค่ไหนนะครับก็คงไม่เกินสี่สิบเจ็ดบาทนะครับรอดหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะไปถึงสี่สิบห้า สักสี่สิบห้าอะไรเงี้ยเล็งขายได้ละสี่สิบห้า สี่สิบหกเงี้ยนะครับ ฐานตัวนี้อยู่มาจากราคา สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับมองว่ามีโอกาส rebound ได้แต่ก็ รออีกแท่งนึงอาจจะชัวร์นะครับถ้ามีเขียวๆเนี่ยเนี่ยสวยครับจะสวยเลย มานะครับมันโค้งมาแล้วนะแต่มันไม่ได้ไปไหนไกลหรอกมันโค้งมาแล้วอันนี้เป็น จังหวะ rebound ของเขาของมาสเตอร์ครับค่อนข้างน่าสนใจ มาดูตัวถัดไปครับโคโคโค่ครับ โคโค่ไปต่อครับ run ไปต่อนะ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ สิบสองจุด ห้า นะครับขอสองยอดเนี่ยขอรวบกันเลยครับ สิบสองจุดห้า กับ สิบสองจุดเจ็ด เนี่ยนะครับรวบเป็นยอดเดียวกันเลยแล้วก็น่าจะไปต่อได้ครับ อ่าอีกสักสองแท่งน่าจะดีนะครับ สองสาม แท่งน่าจะถึงแล้วเพราะนั้นวันจันทร์วันอังคารพุธลองเล็งดูว่าจะ take profit ตรงไหนนะครับเพราะว่าโคโค่เนี่ยจุดเข้ามันอยู่ที่ประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับหรือไม่ก็ แท่งที่ทะลุ อี เอ สองร้อยวันไปได้ก็คือวันที่สิบสี่นะครับเนี่ย จังหวะอย่างเงี้ยนะครับเล็ง take profit ครับอาจจะยังไม่เข้าละเพราะว่ามาได้ถึงกลางแล้วค่อนไปทางบนแล้วด้วยนะครับสำหรับโคโคโค่อันนี้ก็แถว สิบสองจุดห้า เนาะในวันจันทร์หรือวันอังคารน่าจะทะลุสิบสองได้แล้วก็หา ทาง take profit แล้วกันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับอิชิตัน สำหรับอิชินะครับ รอดีกว่านะครับอิชิมักจะมีแท่งเทียนแบบเนี้ยให้เห็น ให้เห็นก่อนที่จะ กลับตัวนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยแท่งเทียนอย่างเงี้ยเนี่ยครับ อย่างเงี้ยนะก่อนแต่แต่เข้าได้เลยไหมไม่ได้เพราะว่าคุณจะต้องรอ เอ่อ อี เอ Golden Cross ก่อนอย่างเช่นรอบก่อนคือจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้จะสวยเนี่ยหรือไม่ก็รอบล่าสุดคือแท่งนี้ครับที่เกิดขึ้นหลัง อี เอ Golden Cross มันก็พอมีกำไรไปได้นะครับแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันยังไม่เกิด อี เอ Golden Cross อย่างเช่นแท่งเนี้ยมันก็มีโอกาสลงต่อได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าให้เทียบกันจริงเนี่ยแท่งแท่งนี้นะถ้าให้เทียบว่าแท่งนี้กับแท่งนี้เป็นเป็นลักษณะเดียวกันหรือไม่ผมว่าไม่ชัวร์ขนาดนั้นแต่ถ้ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นแท่งนี้ได้นึกออกไหมครับมันยังแท่งนี้ยังเกิดเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิด ตัว อี เอ็ม เอ Golden Cross นะครับนะครับเกิดเกิดขึ้นก่อนแต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้องบอกเลยต้องเป็นแท่งแบบนี้นะครับเกิดขึ้นหลัง อี เอ็ม เอ Golden Cross อย่างเงี้ยสวยครับเพราะนั้นยังไม่มาขอดูต่อแล้วกันในวันจันทร์นะครับถ้ามีแท่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยืนได้อย่างเงี้ยประมาณวันนี้เลยแล้วก็ อี เอ็ม เอ Cross อย่างเงี้ยเงี้ยใช่เงี้ยไปได้เลยครับแนวต้านมีสองแนวครับ สิบห้าจุดเอ่อ สิบหก เลยครับถูกทวนแล้วก็ สิบหกจุดหก นะครับสองแนว แล้วก็ส่วนฐานแนวรับวันนี้ก็ใช้ตัว swing low ไปเลยครับตอนนี้นะครับเอาไว้หนีครับคือ สิบสี่จุดสอง นะในกรณีที่เข้าไปแล้วแล้วมันหลุดลงมาเนี่ยก็ต้องหนีไปก่อนนะครับ สิบสี่จุดสอง ที่ตันก็น่าสนใจในสัปดาห์หน้านะทรงแบบนี้เหลือแค่ buy signal จาก indicator อย่างเดียวนะครับส่วนในตัวแท่งเทียนยังยังไว้ใจอะไรไม่ไม่ได้มากนักนะครับ นะมาดูตัวถัดไปครับ บี อี แปด เราเป็นตัวซ้ายของวันนี้นะครับ เออ บี อี แปด ถ้าเราจะดูกราฟกันจริงๆนะครับ มันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะปลายมันโค้งมาละปลายมันโค้งแล้วไอ้ตัวนี้ในช่วงหลังเนี่ยการจับจังหวะของเขาไม่ใช่ไม่ใช่ยากมากนะครับ คือเกิด golden cross แล้วก็ไปเลยเกิด dead cross ก็ลงเลยนะครับผมมองว่าจังหวะนี้น่าสนใจ กับตัว บี อี แปด นะใช้ตัวบริเวณ swing low เป็นแนวรับไปครับคือ สิบสองจุดแปด เอาไว้หนีด้วยกันนะรับคงไม่ได้ราคานี้แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ราคาแท่งวันนี้ยังยังก็ยังไม่ได้เกิด buy signal โดยสมบูรณ์หรอกแต่ว่า แย่ๆมันก็พอได้แย่เบาๆมือแต่ถ้าในวันถัดไปเกิดแท่งแบบนี้นะครับแท่ง สีเขียวหน่อยยืนสูงหน่อยแบบจังหวะในรอบก่อนก็มาทรงๆนี้แหละนะครับทรงๆนี้เลยเช่นอ่าเราสิ่งที่เรารอรอก็คือรอแท่งแบบนี้ใช่ไหมต้นเทนอย่างเงี้ยนะครับตอนแท่งนี้มันจะชัวร์ชัวร์กว่าเงี้ยครับถ้ามันมานะอาจจะสองแท่งก็ได้เงี้ยอาจจะชัวร์นะครับอ่ะก็ ครบถ้วนในการบ้านของเรานะครับอ่าตัวนี้แนวต้านโหยี่สิบเอ็ดเลยเหรอมีอีกแนวหนึ่งที่เห็นนะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ อ่าถ้าไปได้ก็เฝ้าดูนะครับตัวนี้นะครับก็ครบถ้วนในการบ้านของเราแล้วก็ ใน วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีการบ้านแบบนี้เช่นเคยนะครับก็ติดตามรายการของเราไว้ติดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ถ้าเราว่างเราก็จะมี อี พี พิเศษมาให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ สนับสนุนรายการโดยโอยัวรีสอร์ทจังหวัดนครนายก เป็นรีสอร์ทสไตล์ธรรมชาติบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย มาพักผ่อนสูดอากาศดีๆให้เต็มปอดได้ที่นี่ครับ ขับรถจากกทมเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ถึงรีสอร์ทแล้วครับ สนใจจองที่พักติดต่อได้ที่เพจโอยัวรีสอร์ทหรือโทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด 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 และพิเศษไปกว่านั้นหากท่านแจ้งว่ามาจากทางช่อง YouTube หุ้นแสบ ท่านจะได้ที่พักในราคาลดเป็นพิเศษครับ